สวัสดียินดีต้อนรับคนดูทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะมาอยู่กันที่เกม Ganesha Fortune นะคะ หรือว่าสล็อตพระพิฆเนศนั่นเองนะคะ เกมนี้นะคะสามารถซื้อ feature หรือว่า free spin ได้ด้วยเด้อ เรามีทุนมาวันนี้ 3,000 บาท เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ หวังว่าจะได้กำไรจากเกมนี้นะคะ เฮ้ย รอบนี้ big win เข้าค่ะ big win มา 598 บาท เกือบ 600 เนาะค่ะ อีก 2 บาทนะคะ ตาเดียวได้ 500 กว่า ถือว่าปังอยู่เด้อ รอบนี้ก็ดูแตกเยอะอยู่ ได้มา 248 บาทค่ะ สีสันเกมสดใสน่าเล่นมากเลยนะคะ ใครที่ชอบสล็อตแนวอินเดียอินเดียหน่อย นานๆเราจะเห็นแบบแนวนี้เนาะ มาดู free spin กันดีกว่านะคะเองละกันวันนี้มีทุนมาเยอะ ไม่ง้อก็ได้นะคะ 8 รอบหมุนฟรีไปลุ้นกันต่อค่ะ หมุนกันได้หลายตาแล้วนะคะ แต่ยังดูเงียบๆอยู่เลยอะหรือว่าจะแตกดีหลังๆ เฮ้ย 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 คูณ 12 โอ้โห มีอีกปะ โอ้โห รอบนี้ชุดใหญ่แน่นอน รอดู big win ได้ มา เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้ธรรมดาเลยนะคะ ใครมองเกมนี้แบบว่านอกสายตาต้องเอามาอยู่ในสายตาได้แล้ว ใส่แว่นได้แล้ว ไม่ได้ธรรมดาเลยนะคะ ว้าวว้าว ที่สำคัญนะคะ เกมนี้เนี่ยตัวคูณมันไม่ได้สะสมตั้งแต่แรกจนจบนะ มันสะสมตาต่อตา ถึงตาเนี่ยคุณจะได้คูณ 20 คูณ 30 พอเปลี่ยนตาหน้าคุณเริ่มต้นใหม่เลยนะคะ ข้อเสียนะเนี่ย แตกดีจนงง super mega win ไป 3,200 ค่ะ โอ้โห ไม่ได้ทำอะไรมากเลยนะคะ แค่มีทุนเข้ามาเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็ปล่อยให้มันเล่นนะคะ มันก็แตกดีแล้วนะคะ ว้าว รอบนี้ก็ดูแล้ว น่าจะแตกดี ดูทรงแล้ว แตกดีแน่นอน 8 รอบหมุนฟรีได้มา 5,439 บาทค่ะ จากตอนแรกที่เราวางแผนไว้ว่าถ้าไม่ถึงหมื่นเราจะไม่ลงนะ ตอนนี้เครดิตทั้งหมดทั้งมวลเลย 7,400 ค่ะอีก 3,000 ได้10,000แต่เดี๋ยวยังไงขอพักก่อนละกัน เดี๋ยวดึกๆมานั่งปั่นใหม่อีก 3,000 เอากำไรเนาะ ใครสนใจอยากเล่นไปได้เลย Ganesha Fortune นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝาก Subscribe ติดตามช่องด้วย แล้วพบกันใหม่ สวัสดีจ้า